รอบ3นะคะของบอลโลกได้เพราะก็ทุกคน ไปนะคะแต่ว่ามันก็ถามว่าโอกาสง่ายไหมก็ไม่ง่ายถึงแม้จะเปิดเป็น8ทีมครึ่งแต่ก็อย่างทราบกันว่าทีมในเอเชียทุกทีมตอนนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นมากนะดังนั้นก็จึงเป็นที่มาของการผสานกำลังกันกับทางทีม คุณเนวินแล้วก็ทีมคุณปวินนะคะก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยการคัดเลือกแมตช์สำคัญเนี่ยบางได้นักกีฬาไม่ครบซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการจุดพลุนะว่าอย่างน้อยก็การันตีว่ามีนักกีฬาจาก BG มาเต็มเครื่องแล้วก็จากบุรีรัมย์มาเต็มเครื่องนะคะแล้วก็จากท่าเรือนะคะก็ต่อจากนี้แป้งก็คงจะแล้วก็ได้เมื่อกี้ก็ได้มีการพูดคุยกับทางพี่ระวิเมืองทองเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะได้บอกกับท่านแล้วนะก็เป็นผู้ใหญ่หลายท่านนะคะที่ครบก็ แล้วก็เรื่องที่2ก็คือที่เรื่องที่จริงๆก็นานแล้วนะคะที่แป้งเป็นแคนดิเดตของทุกฟลอร์เลยแม้กระทั่งเป็นแคนดิเดตของการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลเมื่อ4ปีที่แล้วก็เป็นแคนดิเดตแต่ในที่สุดก็ไม่ได้ลงสักครั้งหนึ่งก็แคนดิเดตตั้งแต่ผู้ว่ากทมเรื่องลงก็ไม่ก็อันนี้ก็แป้งเป็นคนที่ทำอะไรก็ต้องการความชัดเจนนะคะจึงได้จัดการแถลงข่าวขึ้นในวันนี้นะคะเปิดตัวว่าจะขอ ตั้งใจที่จะลงสมัครนายกสมาคมฟุตบอลนะคะในคราวต่อไปส่วนปลายทางจะเป็นยังไงนะคะก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์ทราบให้สโมสรสมาชิกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะได้เห็นถึงความตั้งใจจริงและก็ความจริงใจของแป้งแล้วก็พร้อมเสมอที่จะเปิดรับนะคะผู้ที่ต้องการร่วมกันเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลให้ก้าวไปสู่ที่เป็นความภาคภูมิใจและเป็นศักดิ์ศรีเกียรติยศของประเทศไทยให้ได้
แป้งครับปัญหาที่ผ่านมาของวงการฟุตบอลไทยคือเรื่องของการแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่างเช่น ก่อนหน้านี้เรื่องของการแบ่งเป็นขั้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ยครับคุณแป้งมีความมั่นใจในการรวมเป็นหนึ่งแล้วเพื่อที่จะโหวตให้คุณแป้งในการ
อันนี้แป้งก็คิดว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะสิ่งหนึ่งที่แป้งก็ แป้งเข้ามาในวงการนี้16 ปีแล้วโดยที่ 16 ปีที่แล้วแป้งได้รับการเชิญชวนจากก็อาจจะบอกว่าขั้วเก่าก็คือพี่วรวีมะกูดีนะคะซึ่งกระทั่งมาพอเปลี่ยนนายกมาเป็นนายกสมยศนะคะพี่ออสนะคะแป้งก็ยังอยู่ใน วงการนี้มาโดยตลอดนะคะก็เชื่อมั่นนะคะในถึงแม้แป้งจะเป็นผู้หญิงนะคะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแปลกหน่อยเนื่องจากว่าประเทศไทยยังไม่เคยมีนายกสมาคมนะคะเป็นผู้หญิงนะคะแต่แป้งก็มีความมั่นใจในการที่แป้งมีสายสัมพันธ์ที่ดีนะคะกับทีมฟุตบอลในหลายๆทีมด้วยกันนะคะแล้วก็สำหรับแป้งแล้วแป้งมองว่าขณะนี้ทุกคนคงต้องมาร่วมมือร่วมใจจับมือกันให้เป็นทีมประเทศไทยฟุตบอลที่จะรันทีมฟุตบอลให้ไปด้วยกันได้
ก็คือหนึ่งนโยบายคุณแป้งก็ต้องการลดความขัดแย้งในวงการฟุตบอลไทยด้วย
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะแน่นอนเพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับแป้งขออนุญาตหนึ่งคำถามครับวันนี้ที่มีการประกาศแต่งตั้ง ACD ครับวันนี้คุณมาโน่โพลกิ้งได้ทราบข่าวแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะเดี๋ยวก็คิดว่าคุณมาโน่ก็ทราบแล้วคุณมาโน่ยังเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยอยู่นะคะยังอันนี้มาเป็นช่วยเป็นทางเทคนิคแล้วแป้งก็คิดว่าเป็นมุมมองที่ดีนะคะที่ว่าจะได้มีการร่วมแรงร่วมใจร่วมกันคิดนะคะ การทะเลาะกันคงจะไม่ได้มีการเกิดขึ้นอย่างนั้นนะคะ
ได้ครับการประกาศเป็น ชิงนายกสมาคมแล้วในส่วนของสโมสรเนี่ยตอนนี้แฟนบอลการท่าเรือเนี่ย เห็นคุณแป้งรักคุณแป้งมากเนี่ย
แป้งก็รักท่าเรือที่สุด
แต่ต้องออกจาก
คือตอนนี้ยังไม่ออกเพราะยังไม่ได้เป็นนายกไงยังอยู่ต่อเลยวันก่อนยังไปนครปฐมอยู่เลยฮะได้แต้มเดียวโอเคน่ะรักกันกับน้องโหน่ง
ตำแหน่งประธานสโมสร แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีกระแสแล้วถ้าตอนนี้ถ้า
เดี๋ยวพี่ต้องไปอ่าน Facebook แล้ว ก็เพื่อทำให้ทุกอย่างมันดูเคลียร์แล้วก็ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะถ้าแป้ง ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมถ้าโชคดีถ้าถึงจุดนั้นนะคะก็คงจะต้องมีการเคลียร์ตำแหน่งประธานสโมสรการท่าเรือซึ่งแน่นอนนะคะก็ต้องมี รักและก็แน่นอนจะต้องนำพาสโมสรการท่าเรือไปสู่จุดมุ่งหมายก่อนเพราะอย่าลืมนะคะว่าท่าเรือเป็นทีมใหญ่มีแฟนบอลเยอะและแป้งก็ทนุถนอมความรู้สึกของแฟนบอลแล้วก็รักแฟนบอลถึงมีวลีแฮชแท็กว่าแป้งท่าเรือมากอยู่เสมอดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกผ่านแฟนบอลท่าเรือนะคะว่ามันยังไม่ถึงวันนั้นนะคะก็วันนี้ก็ยังเป็นดำรงตำแหน่งสโมสรประธานสโมสรการท่าเรืออยู่ดีนะคะการเลือกตั้งมันจะไม่เกิดขึ้น
เล็งไว้บ้างไหมครับ มาเป็นตัวแทนคุณแป้งที่การท่าเรือครับ
ก็มีในใจนะคะมีในใจ
น้องชายใช่ไหม
มีในไม่เปิดเผยมีในใจ
มีโอกาสที่คุณปรางนวลวรรณจะมาทำเหมือนคุณบ้างไหม
ของดีทั้งนั้นแน่นอน ทุกอย่างอยู่ในใจเลยเนี่ยปั๊บอ่ะเธอก็ถามอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณ
ให้ถึงวันนั้นก่อนดีไหมคะก็ต้องฝากนะคะเนื่องจากว่า มาก็เกือบ20 ปีนะคะก็มีได้ต้องบอกว่า แรงสนับสนุนจากสื่อมวลชนสายกีฬาทุกท่านทุกสื่อมาโดยตลอดนะก็ การตัดสินใจวันนี้เป็นการตัดสินใจจากตัวแป้งที่ว่าถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญนะคะแป้งก็คงต้องขอแรงจากเพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนสายกีฬาที่รักยิ่งนะคะแล้วก็อยู่กันมายาวนานแป้งก็เชื่อว่า16 ปีเนี่ยแป้งก็ได้พิสูจน์ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงก็ได้พิสูจน์ว่าเส้นทางสายฟุตบอลที่ผ่านมาของแป้งเนี่ยแป้งมีความศรัทธาหลงไหลแล้วก็มีความปรารถนาดีแล้วก็มีจุดมุ่งหมายยังไงเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยนะคงต้องฝากสื่อมวลชนทุกท่านให้นำเสนอข่าวของแป้งด้วยแล้วก็แป้งก็ยังไม่ได้เริ่มหาเสียงนะคะแต่ก็เชื่อแป้งเถอะนะคะว่ายังไงนะคะแป้งก็คงจะต้องไปหาเสียงแล้วก็วาดฝันให้กับสมาชิก ที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในการเลือกตั้งคราวหน้านะก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกท่านนะคะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับแฟนบอลชาวไทยเช่นเคยนะคะขอกราบ
ขออีกข้อหนึ่งนะครับคุณแป้งกังวลว่าจะมีคู่แข่งในการชิงตำแหน่งนายกบอลไหมครับ
ไม่กังวลนะคะว่าจะมีคู่แข่งนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะถ้าสมัครลงอะไรก็ถ้ามีคู่แข่งนะคะแป้งก็คิดว่า แป้งก็ทำหน้าที่ของแป้งให้ดีที่สุดนะคะ
ขอบคุณ
และก็พร้อมที่จะทำงานกับทุกๆท่านอย่าง
ทำใจเกรียนบอลไทยหรือยังครับ
อ๋อ ก็เราทำสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก็ อะไรที่จะต้องเกิดนะคะ ก็คิดว่ารับมือก็จะตั้งใจ ทำให้แป้งเป็นคนแคร์นะคะในคอมเมนต์นะคะต้องบอกนะคะเป็นคนอ่านเป็นคนแคร์แต่ในขณะเดียวกันแป้งก็เป็นคนที่มีความ สติที่แข็งแกร่งนะคะก็แล้วก็แป้งมักจะพูดเสมอนะคะจากผลงานฟุตบอลตั้งแต่ฟุตบอลหญิงนะคะว่าแป้งน้อมรับคำติชม แล้วก็เพราะน้อมรับที่จะนำมาปรับปรุงทุกอย่างเสมอนะคะ